นี่ตะวันเฮ็ดกับน้องที่ละตาหวาน
มันมีเฮือหมู่เคอได้
ไล่ลัดมันเข้าไปดอนนั่นนะ เข้าไปดอนนั่น ลัดแล้วกัน ลัดแล้วกัน ลัดแล้วกันนะมัน
ยาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ให้ยายเด้อค่ะพี่น้อง กะยายกะขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามชมยายนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว มื้อนี้พาตาหวานลงมากินหญ้าป้อง เมื่อวานนี้พี่น้องยายตกใจเบิด ตกใจอันใดบ่ อันเอาควายลงหนองสาค่ำๆ มืดๆ เมื่อวานนี้ ฝนตกฟ้าฮ้อง พัดว่าตาหวานพะขึ้นจากสาบ่ได้ บัดนี้มันเป็นพัก มันเป็นพัก มันเป็นโนนสูงหลูลมๆ โอ้ย ตกใจเบิดพี่น้อง ก็ยายก็เลยสิเอาลงกินห้วยมื้อนี้ ตอนนี้ต่อไปก็เอาลงกินห้วยซะก่อน ให้ตาหวานคลอดลูกแข็งแรงซะก่อน จะเอาลงหนองสาอีก เพราะว่าอันตรายที่สุดเลย ขึ้นจากหนองสาบ่ได้เมื่อวานนี้ ตกใจอย่างแฮงเลย
ยาย ร้องเพลงให้ฟังแหน่ ร้องเพลงให้เอฟซีฟังแหน่
ได้เลยจ้า ได้เลยจ้า บ่ม่วนก็อดทนฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ จักเสียงร้องคืออันอึ่งฮ้องอยู่ในไฮ่นี่ บ่จักดอกคือว่าแนวใดล่ะ เดี๋ยวยายจะร้อง เอาสาววารินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาววารินค่ะ เพลงประจำยาย สาววาริน เป็นนักร้องประจำห้อง ประจำโรงเรียนเด้อค่ะ แต่ยังน้อยก็ได้ เอา ตาหวานฟังเพลงเด้อตาหวาน สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา พ่อหนุ่มอุบลไม่มาแห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอน นั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน บุญเข้าพรรษาปีนี้มันเหงาแสนเศร้าหรือดี คู่บ่าวสาวเขาสุขี เราแสนโศกีอยู่ทุ่งสีเมือง พี่ยังเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคือง เห็นคนใส่เสื้อเหลือง นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปงผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิตให้ฮักข้านี้มีแต่สมหวัง อย่าได้ปาทิมสาววารินให้รักจีรัง สัญญาแห่งความหลัง วันออกพรรษาจะมาหมายมั่น สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา วอนหนุ่มอุบลรีบกลับมา เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา วอนหนุ่มอุบลรีบกลับมา เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศกะมื้อนี้แดดนะคะ มื้อนี้แดดออกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็แดดออกแล้ว หนูยิ้มไปโรงเรียน หนูยิ้มไปโรงเรียนมื้อนี้ วันพฤหัสบดี ไปโรงเรียนมื้อเช้านี่ก็บ่อยากไปปานใด เพิ่นว่าขี้คร้านตื่น ผัดว่ายายก็เลยปลุกตั้งแต่เช้า ไปเก็บผักมา เพราะว่าบ่ทันได้ตื่นอยู่ หนูยิ้ม ค่ะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ